องครับ
กอไก่ขอไข่
ยัง
คอคอ
คอยัง
กา คอเครือ
งอ
งองู จอจาชาเชีย
เจ้ามาสิ
ชาช้าง
คอ
ดอดอดอ
เจ้ามาเจ้ามา
นอนหนู
ดอ
เอา
บ่แม่นลูก
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ดอ
ตอตา
ดอตา
ยอยุง
นยุก
นอนก
มันเคยในชื่อแล้วมันก็ว่า
นยุง
เอ้ยเราไล่ที่จุดแบบนี้ว่า
บอแว่
อืม
ปาป๋า
เอาจับเจือแล้วพ่อไปชื่อรถถีบให้นี่
ขอคน
มาจับเจือลง
ปอปู กอไข่ งอแมวยอยา ฮาลาลา ดอบิงบอบีฮอฮาน โอโอ ฮอเฮือน
โอเคตบมือตบมือตบเชยเก่ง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  มาแล้ว
โอ้ย
มาต้องเฮียนแล้ว
สบายดีไหมลูก
เคารพธงชาติ
เคารพธงชาติเลย
สบายดี
สบายดีเลยสบายดีพ่อก็ได้
นักเรียนเห็นอะไรนักเรียน
กลับมาแต่โรงเรียนก็สบายดี
นักเรียนเห็นอะไรโด
สบายดีเด้ อ
คิดสบายดีใช่ปะ
อ๋อแล้วการอันนี้นักเรียนกันเลย
สบายดีจะได้ปลากูอ่ะลาปลากูกินนี่นะ
สบายด
สบายีดีเด้อพอเตียงสิเด้อวะ
อีหล่ามันจะใช้
อะไรเขียน
มาต้องเรียน
อ๋อดี
อืม โอ้ย ฮ้อนบ่ เอาจะเฮ็ดแบบชั้นได้เฮ้ย อ่า
อ๋อบนไหนพอใจน่ะไปเข้าใจได้ไหม อ่าใช่ผมก็
อ่ามา หิวน้ำบ่ลูก
กินน้ำบ่หรอ
ฮะอยากกินน้ำ โรงเรียนบ่มีน้ำบ่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวครูมาให้กินดิ
จบจูดแต่นี่
อ
อ๋อ
ื
มา
ม
ฉันจับข้อนะ
ตู้กิน ดิ เอ๊ะจอบตัว
น้ำมันข้าวเลยนะ
อืม
หืม
เอาข้าวซ้าย
ฮ้อนบ่ลูก หืม ให้ในครูติดนี่เด้อบัดนี้เด้อ มันฮ้อนกะ
กูติดเอง
พอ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 
ถามเลยกูชื่อมิกไข่ก้อนก็เราอยู่
อืมเป็นได้โรงเรียนน่ะ
ก่อน
เอาในพอถามมา
โรงเรียนน่ะเรียนเป็นบ่
กินน้ำก่อน
อืม
จะเป็นบ่
อ๋อ ก็ต้มเนาะนี่
งูให้นี่
ยัง
โอ้โหไอ้นี่ก็ต้มเนาะนี่
อืม
อืม
ข้าวต้มเบียร์ตุ๊จีนบ่
อ๋อ
อ่านในบ่เตียงพังดู
อ่านดูอ่านดูอ่านดู
เอาเบอร์
ไปอ่านเก่งมีรางวัลให้
อ่ะ
ฮะ
เอา
โก้
พอพอพอกินน้ำมันนี่ต้องใจแล้วมั้ง
พอเตียงจะเอายังโก้ให้นี่บ่
แม่ไปชื่อบุญงู
มัน
เร็ว
ไปไปอ่านเก่งที่รถทีมให้
ยังไง ฮะอ่านดูอ่านพอเตียงพัง
เอา
เย้
หนึ่งสองสาม
อยากกินน้ำเลย
กอไก่ไปเลยอ๋อกินน้ำกินน้ำกินนี่พอแล้วโอ้ย
เอาบ่ได้รอดปะ
กอไก่เอากอไก่ไปเลย
เอาบอลทีมนะ
น้ำเลย
เอาบอลทีมนะอ่า
โอ้ ย
ชื่อให้หรอก
พร้อมไหม
ชื่อว่าเป็นนี่
อืม
อ่านอ่านอ่าน
แล้วหากระปิดไปได้เหรอ
เออเราปิดหมวกไปขวัญไปเที่ยว
กลับที่ไหน
อ่านเป็นมาลูก
อ่านอ่านมาดิ
หนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสามอ่านให้พอฟัง
อ๋อ
ไว้ไว้
กอไก่
ไว้ฉันบ่ได้รถทีบใช่น่ะ
เอาสีแบบนี้บ่จะว่าล่ะ
กอไก่
หืม
สีแบบนี้บ่
หืม
หรือว่าสีแบบนี้ ของน้องพิงอันนี้
อ่านอ่าน
อ่านไว้อ่านไว้
สีแดง
อ่าสีเหลืองอันนี้ว่าสีแดง
สีเหลือง
อืม อืมผู้ว่าวบ่ผู้
อ่าอ่าว่าว่าว่า
เอา
เอ่อตะกินยังไง
เขาอยากเอา
<laughs>
สียังก็
อืม
สีชมเขาอยากได้ชม
อืม
อืม
ว่าออกไปเลยเลย
ลาย
น้ำที่มองมูนี่
อ่านอ่านอ่านหนังสือนะ
อืม
กอไก่
อ่านมามาอ่านในพอพังไว้พอจะไปชื่อรถถีบให้
อ่าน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 
กอไก่คอไข่เด้อ
กอ
ก็ได้ค่ะ
พี่หันหน้ามาพี่ไว้หน้ามาพี่
เอาว่าไม่ว่าไม่
สองสาม
หนึ่งสองสาม อ่าน
กอไก่ ขอไข่
ดังๆดีกว่า ดังๆแจ้งลูก
แม่น้องมาแล้ว
มาบ่จับเจือนะบ่จับเจือนะ
มาก็จะโอ้เจ้าเจ้าว่าแล้วว่าแล้ว
น้องมาแล้วมา
โอ้มาก็อยู่น้องๆพังวะ เอารถอ่ะ
อืมน้องมาพังนะ
อ่าไม่ตั้งไม่ตั้งไม่
อืมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
กอไก่
หนึ่งสองสาม
กอไก่ขอไข่
ยัง
คอคอ
คอยัง
กา คอเครือ
งอ
งองู จอจาจอเชีย
เจ้ามาสิ
จอช้าง
คอ
ดอดอดอ
นอนหนู
ดอ
เอา
บ่แม่นลูก
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ดอ
ต่อตา
ตอตา
ยอยุง
นอยุก
นอนก
มันเคยในชื่อแล้วหนึ่งจะบอกลง
นอยุง
เราไล่ดึกๆหลังหลัง
บอแว่ ตาป๋า
อืม เอาจับเจือแล้วพ่อไปชื่อรถถีบให้ได้นี่
พอคน
ว่าจับเจือลูก
ปู พอไฟ งอแมวยอยา ฮายาฮาดอบิงบอบีฮอฮา โอโอฮอเฮือน
โอเคตบมือตบมือตบเชยเก่ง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 
หนึ่งถึงสิบเลย
นับหนึ่งถึงสิบเลยหันหน้ามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบโอเค
ต่อไปต่อไปสิบยัง
ต่อไปอีก
สิบยังสิบเอ็ด
เอ็ด เก็บสอง เก็บสาม
ไป
ไป สิบสามสิบยังอีก
เอาไป สิบสี่สิบสี่
ไหนไหมลูก
สี่เก็บห้าเก็บหก
อ่า
อ่านไปอีก
อีก
เก็บเจ็ดเก็บแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
เช้า
ห้า
โอเค
ราคาสิบเก้าเลยนับแต่ นับฮอดอยู่เช้าราคาแต่สิบเก้าตัวเดียว
เก่งเก่งเก่งบานนี่ อีได้จะไปใช้บานนี่ หืม
ไปที่ละทิศ
ที่ละที ที่ละทีไปใช้น่ะ
ยังไม่ลืม
อยู่ว่า
ไปใช้
จะกรุงเทพปุ๊
อ่านไกลบ่แจ้ง
อืม
น้อง
เอาละถีบน่ะ อีได้จะเอาขี่ไปโรงเรียนบ่ได้ถีบหรอก
เมื่อปะ
หืม หืม
มาบอกว่าโม่ตัวนี้
เอาไปโมนะ
เอาโม่นี่ เอาเกี่ยวตัวนี้นี่ห้อยเกี่ยวเจ้านี่ ไอ้น้อง
ขอบใจลูกขอบใจก่อนขอบใจก่อน
ให้แม่โตนะ
บ่เอานะบ่เอานะ
ให้แม่ผู้ให้แม่ตัวผู้แม่เท่า
ให้แม่ก่อน
บ่เอานะไหนจะเธอ
เอาไปให้ไปให้เลย เอาโม่เอาโม่นี่
ครับอืมถือเตือเริ่มเฮียเด้อ สุดมือนะ
ก็อยากนี่ก็อยาก
อืม
โดยบ๊ายบายไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเออ
กันได้
อืม
น้องเราชื่อ เจ อาร์
อืม
เออ ไงอ่ะ อ้าหมดลายแท้อันนี้
อืม
ตึกยัง
ลืมถังขยะ
ใช่ว่า
อ่าพี่น้องเห็นเนาะ
ไปไกลผู้ถามพ่อเตียงพ่อเตียงพาไปบ่
จะไปใช้ได้ไปใช้มาว่าไว้ก็คำได้นี่ไม่ได้ยังไม่ได้ไปใช้เลยมันนี่ถ้าเจ้ามาต้องเฮียน
เอาบอกพ่อเตียงจะไปใช้
ได้จะไปใช้โลก ไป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 
เด็กไปโรงเรียนตลาด
ไปโรงเรียนตลาด เออเดี๋ยวพ่อจะพาไป ไปไปบ่
มือเดินเช้าเด้อ
โอ้ยเช้านี่
เอาชื่อสุดอีกเตี้ย
ยังรถแมว
ว้ายฮะนี่ความแม่บ่ได้อยู่ไปโรงเรียนไกลแล้วบ่นี่
แม่นอน
ไปใช้พ่อเตียงไปปะ
เอาบ่ไปบ่ใช่
แม่ไปป้าเลยเด้อ เด้อแม่ไปป้ากันเลย
ใช่แม่จะได้ลูกใช่แม่
ส่งแม่
บ่บ่ไปบ่บ่นกอันนก
ลูกกระจอกเทศไป
อยู่เทพมา
หวย
ใช่แม่จะได้ลูกไปเอาไปลูกไป
ส่งแม่ไปส่งแม่ไป
ไปเอาไปลูก
ยาเต้าบ่ยาบ่แล้ว
อ๋อ
ไปเอาลูกหลับอ่าอยากได้ไม่ได้กินเป็นมือจ้าง
สบายดีเด้อ
โอ้ย
สบายเพลินพี่น้องเอ้ย เฮียนทั้งแม่ทั้งลูกบ่
น้ำทงแม่ใบ
อ๋อ
น้อยสามคนไปที่นี่
ฮะ รถไฟชนน่ะ
จักว่าตู้
มาชื่อทำกินอีกจัก
เราอ่ะ
น้องแม่แม่
มันมาชื่อออกไปที่นี่
เอา
จักไผผู้จักเขาที่นี่หน่อยรถเต่าลูกลูกตา
ขี่เบิ้ง
เอาสั่งว่าไปเบิ้งฉัน ใช้
เฮ้ย
ใช้พี่น้องเดี๋ยวเนาะไปไปไป ไปเบิ้งก่อน เพราะว่ารถชนพี่น้องรถชนเล็กน้อยวะ อยู่ในนี่เนาะสั่งว่าแท้ ไป ไปเบิ้งก่อนพี่น้องเลย อ๋อ สั่งว่าแท้ โอ้รถตู้มาใช่มาชน รถตู้ชนคนหัวฉันพี่น้องเลย อ้าว สร้างว่าแท้นะ โอ้ พี่น้องเลยเนาะ อ้าวเจ้า ใช่น่ะ
ขึ้นรถแล้ว
ฮะ
ขึ้นรถแล้ว
โอ้ สร้างว่าแท้ รถไฟมาชนน่ะ
รถ
เฒ่าแก่นี่แล้ว
ไถเลย
ฮะ
เฒ่าแก่นี่แล้ว เฒ่ากระหานั่น คือบอกไป ไปหมอสามคนแล้วมวยรถ
บ่เพิ่น มวยรถ
รถเล็กน้อยบ่ลูกแล้วอันอันนั้นเล็ก
ใจพี่น้องเอ้ย
เราชนเองบ่
บ่บ่
เขาเจือกกัน
เพิ่นแซงผิดทาง
เราเราเชง
สบายเด้อสบาย
โดยสบายดีน้องสบายดี
มาก็พอดีตกใจเลย
มาจากข้านไผกินนี้ก็ก็นี่ได้ยินแต่ไผเพิ่นเว้า
พอดีว่าออกออกมาจากทางนั้นพอดีเห็นเพิ่นกำลังแบบว่า
อื
เพิ่นแซงนะแบบว่าเพิ่นควันควันกี่ฝุ่นควันกี่ฝุ่นแล้ววันนี้แซงบ่ถึงทาง
ม
กะ เด็กน้อยเด็กน้อยมาแต่โรงเรียนน่ะ เพิ่นผู้ขับรถน่ะผู้ใหญ่เพิ่นถึกทางแต่เด็กน้อยแซงผิด
อืม
อืม อินมันอินทองอันนี้
โอ้
แม่นบักทิว
บักผิดนะ
เออบักทิวผู้ชาย
บ่แม่นนะ
บางที เรียกที่
น่ะบักผิดนี่นี่นี่
ทิวทิว
จะได้ผิดล่ะ
เออ
นี่น่ะ
บุญ
ยังนี่ หมูไผ่จนรุดเลยนี่เนาะว้า อืม
น้ำมันน่ะน้ำมันจะดอก
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้ว อ๋อไปแล้ว
เต็มบ่
โอ้
อินแห้งนี่นะสองคนบ่ล่ะถาม
ถามถาม
สามคน
อ๋อ
สามคนคนที่
เจ็บแห้ง
คนขับน่ะเจ็บแฮง
หมอมันยิงตัวอยู่นี่เจ็บแห้งตัวน่ะ
บ่ได้สติเลย
อ๋อ
จักสิตายยังยกมือบายบาย
หมอนี่น้อยแล้ววะครับ
บ่ผู้ใหญ่ครับ
โอ้คุณยายครับแสดง
ไงบ่
แม่
ว่าคุณยายตก ตายยกมือบายบาย
บ่
ผู้ใหญ่
หมู่เลย
บ่ยันนะต้องพี่
เออลูกมียิงสองคนนะหมู่ไป
เออสองคนมันยิงผู้ชายอยู่หัด
อืมเอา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 
ช้างว่ะ
เอารถขึ้นไว้ให้เราก่อน อึ๊บ หมอไพ่จนรุดนั่น
โอ้น้ำมันก็จนออก
อืม
เอา
ไป
บ่ฮู้เลยว่าลูกใคร
เอา
ไหน
พ่อจะว่ายกมือบายบายเที่ยวเที่ยวลูกที่นี่
ลูกใครน่ะ
ตายว่าเที่ยว อีพ่อคือกัน
เก็บนี่ให้เราก่อน
ตอนแรกคิดว่าน้องผิดพี่น้องเลย
ไปหามันเมื่อบอกแม่มันน่ะไป
ใช้เมย์เพิ่นอยู่ใช้
อยู่หน้าบอก
ไปบอกแม่เพื่อนนะ
ไปบอกไปหาไปขี่รถไปบอกด้วยจ้ะ
เกือบจนเฮียน่ะ เกือบเกือบเข้าบ่อน
เกือบได้แต่กิ่ง
ตายาเฮียแล้วมันจน
เกิดเพื่อนขนาดกิ่งนั่นกับแม่นั่นกับแม่กิ่งนี่เก็บไว้เขาแน่น่ะ
มันบ่พื้นจนว่านะบ่เนาะ จนบ่ฮู้เมื่อของคนแหละ
แม่น
อ๋อ
สองคนน่ะเจ็บๆนะ ครับ
คนกินนี่
โมโม่หมอนี่
ผู้ชายนะครับ
มีสองคนเจ็บนักมีผู้ชาย
สิ
เอาไผมากินนี่นะ
ผู้หญิง
เซ็ง
ผู้ชายนั่นก็สิบ่บันไลดอกเนี่ย
เจ้าเห็นเห็นทันควันเลยบ่
บ่ได้เฮยมากก็เห็น
เออ
เอามากับพุ่นเห็นคนเต็มเอาก็มีหยังรถตำกันบ่ตัว
เออ
รถไฟรถใหญ่นะ
เจ้าหยุดก่อนว่า
รถใหญ่แม่นรถพ่อใหญ่สาลี
มันย่อซอยข่อยแน่ว่ามันมันย่อ
เออ
รถโดยสารแล้วฮะติ
ไปครับ
ไป
อืม
ขี่น้ำไปเลยนะ
มาทางนี้
หมอน้อยสิแซงไปนี่นะ
โอ้เขาแซงมานี่แต่เบิ่งนี่
แซงไปทางแหลมรถรถแรงไปที่ละคนสิแซงมาทางนี้รถเออ
อืม
เออนะก็แซงเนาะมันก็ นั่นเลยน้ำก็เลย โอ้ นี่ได้หน่อยขับรถบ่จักแซงจักลบ เออเปิดแซงมา
สิแล้วพี่น้องเด็กน้อยบ้านเฮา ขับรถบ่จักอันนี้ แซงก็แซงบ่ถึกซ้ำ โอ้ บ่รถเมื่อนี่แหละเมื่อทหารเฮานี่แหละและสิและสิแซงเขา
มาทางโรงเรียนนี่
สิแซงสิแซงรถใหญ่ไป
แซงแซงมันควัน แซงจากแซงไปก่อนนะว่าอะไรก็ได้
แซงผัดแซงขางนี้
แซงบ่ถึก
แซงมิดทาง
แซงแซงเข้าขอบนะแต่เบิ่ง
กินนี่ยัดไปชื่อน้ำโออิชินี่แหละกินนี่น่ะ
บ่กวดเป้าบ่
เขาอยากกินเบิดเลย บ่แม่นมันเก่าแล้ว จนว่าออกจากห้านกินนี่น่ะ
อืม ฮะ
ได้แม่บอก
โอ้ยพี่น้องเนาะ คุก เด็กน้อยนะ ขับรถก็บ่ อ่าจักกฎระเบียบครับ แซงบ่ถึกทาง แซงเขามาขอบนี่ อ่า
โรงพยาบาลแล้ว
ฮะไปแล้ว บ่ได้สติเลยบ่
บ่เรื่องนะบ่ได้
โอ้นักเติบอยู่ อืม โอ้ยพี่น้องเนาะ
เขาห่านทำเมื่อกี้นี่นะ
ที่เราเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดกันได้ทุกเมื่อ อืม
ตามกันไปน่ะ
ฮะ
กระทาสาดี
รถชน
แซงได้ ว่าอะไรอันคล้ายๆว่ารถรถโดยสารแล้วเนี่ยรถโดยสารนั่นนี่ไปที่แหละ เอ่อ รถรถจักรเนี่ยนะมันควันเด้ตามหลังจะแซงแซงบ่ถือ แซงเขาขอบพี่ แซงขวานะพี่น้องเอ้ยที่จริงมันต้องแซงซ้าย แซงขวามันลงนี่เลยแต่เบิ่ง อืม อืมไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปห้องหมอเลย มีแต่ให้พ่อให้แม่แล้วมาเอา ไป อืม ไปคีนพ่อก็ได้ไป ไปโรงเรียนไม่ทิดป่ะ
ไปว่าลูกเพิ่นกำลังขับไปตอนนี้
เออ เออ ไปไปไป ไป เออ เออพอปลดล็อกกัน
ไป โอ้หอมรถไปทำนะ
ฮะ รถเด็กน้อย เด็กน้อยชนกัน
โอ้ย ลูกกันพร้อมนะ
เอาพี่น้องเลย เออเอาขนมให้ลูกให้หลานก่อน ไปหน้าแล้วไปแล้วพอเราไปห้องหมอแล้ว เอาละ
อ่าน ขอบใจได้
เออ
ได้จ้ะ
สามคนนิดหน่อยนะเพิ่นเชง เพิ่นเชงเชงบ่เป็น เชงเพิ่นเชงบ่ถึกทาง
เนาะ
อ่า ก็เลยล่มล่มเองมันก้อกันนั่นแหละ
โอ้ย
ไปห้องหมอแล้วเป็นยังดอก อืม ไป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 
เขาใหญ่ก่อนเขาไม่มาให้เดียว
เอา
รถไฟถูกรถไฟ โรงเรียน
โรงเรียนอ่า สันติ
เฮ้ย ย่านบ่
เห็ดเด้อเจ้าเด้อ
มีน้ำตาหน่อยแก้มตึงดำ เออ ยังโดยัง
มันตกเส้นน่ะ
ตกใส่ให้ดอก
ไว้สิไหนขี่มันนี่ อ่าเพราะว่าไปโรงเรียนชนูให้ประตูไปส่ง เด้อ
อย่าต้องตื่นในเช้าลูกเด้อ
เช้าให้
เฮ้ย
นี่นี่พอดีได้ชวนชวนไอ้ทิดไปดินน้ำเด้อนี่
ให้ชิดน่ะ
ฮะ
ไอ้ที่ถ่ายโตไอ้ที่ถือกล้องของมันน้ำ
ให้ชิดน่ะ
อ่าใช่ไปไปให้ลูกหลานเมื่อกี้นี่ รถชนบ่ ชนบ่
ป้าแต่ในตะนมน่ะ ย่อขึ้นนะลูกกินอิ่ม
อ่ะใช้ประตูมานั่งพี่ด้วยบ้าน พี่น้องเลยเนาะ อ่า อืม เอาสบายดีเด้อ
ไปดิ
โดย
มาดี
พี่น้องเป็นอะไร บ่ได้เมื่อยบ่ได้มึนบ่
บ่
บ่ธรรมดา
กินน้ำได้ลายเด้อ
ธรรมดา
น้ำแม่น้ำได้ลายน้ำอย่างเดียวก่อนช่วงนี้ครับ มาแล้วกินยาเพิ่นนั่นให้พี่น้องเนาะ
แต่ความดันเช้านี้
คนนั้นขึ้นกินยานี่นะ
ตกกว่าเก่า
กำลังตก
บ่แล้วมันมันมันลดกว่าเก่าบ่ได้ตกนั่นหรอก ตัวร้อยสิบ ร้อยสิบปลาย
บ่เข้าใจกัน
เอาความดันลงกว่าเก่า
ลงแล้วข่อยกินยานะ
นอกจากแล้ว
ยาลดความดัน กวดน่ะมีแต่ร้อยสี่สิบห้าสิบเลย มื้อนั้นว่ากูว่ายายาใช่ว่าตอนแรกจะ บัดเช้านี่ของกินยาลดความดันเด้ มากวด กวดตัวนึงกวดตัวนึงเท่าไหร่จะกินนะ
ร้อยสิบปลายนี่นะลืมเลย
มันก็บัด
ปลายนี่แหละ
นะมันขึ้นมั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 นอากาศร้อนมันมันก็ขึ้นเป็นธรรมดา
มันก็บ่ได้ขึ้นนั่นบันได
ถ้าว่าช่องสามร้อยแต่มันอันตรายแต่ว่าร้อยยังอยู่ในหลักร้อยปลายได้อยู่ มันความดันเฮาเนี่ยขึ้นอยู่กับเฮาได้
สมมติร้อยสี่สิบก็มันขึ้นนะ
อืม
ร้อยสี่สิบร้อยสี่
สิบปลาย
อืม
ร้อยเช้าปลาย
ส่วนหลายมันอยู่ร้อยสาม
ธรรมดาใช่มัน คือความดันคืออยู่กับเฮาเฮามีความคิดหลายมันก็ขึ้น แต่เฮาแบบว่าเฮาอากาศมันร้อนมันอย่างที่เฮามันมัดเนี่ยมันก็ขึ้น
ส่วนหลายมันอยู่ร้อยสามสิบปลาย
เช้านี่คนนั้นมันลงแห้งร้อยร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบสาม เอ้ามันยังขึ้นลงมันลงว่า
ความดัน ยาตัวเฒ่าโพกให้เบิ่งว่าเป็นหยัง
ร้อยสิบสาม แต่ว่าเพิ่นว่า
บ่ได้ต่างอะไรหักแต่ว่ามันขึ้นนะ
เอออย่ามันมันจะเอาบ่ได้มันอืม
ถามว่าเป็นได้ใช่ กระโตกระโต
อย่าบูบว่าพุ่นพี่แห้งเต็กเด้อ
คือเก่าแล้วว่ะ
กินตัวนั้นโดนนั่นมาตัวนั้นสม่ำเสมอ
บ่ได้ผิดปกติหยัง ยังคือเก่าอยู่ว่ะ
อ่า
เพราะความดันคือขึ้นอยู่ล่ะจักแล้วมันคือ
อืม คือ
แต่น้ำนี่เด้
พี่น้อง
เม็ดกินเต็มเลย
แต่น้ำกันเสีย
อ่า
กินบ่ได้แล้ว
เอาพี่น้องเห็นไหมจ้ะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันวันนี้จะเอาเงินให้เจ้าพ่อก่อน อ่าใช่พี่น้องเลย พอดีมีแม่ป้าอยู่ อ่าต่างประเทศผู้คนฝากเงินมาให้พ่อบ่เตียงพี่น้องเลยเนาะ เอ่อ ล้านหนึ่งพี่น้องเลยเพราะว่าประมาณห้าสิบเหรียญนี่แหละ ถ้าเกิดเรา อ่าอยากไว้ใช้ไว้ซอยอยากไว้ซื้อหันซื้อนี่ก็ได้แต่ว่าเราฝากไว้ อ่าให้ทางพ่อพี่น้องเพิ่นบ่เคยให้จักเทื่อ เนาะ
ถามมาแล้วแม่
อ่าเอาพอเอา
อ่า อ่าขอบขอบใจเด้
โดยขอบจกขอบมกขอบใจแม่ป้าเพิ่นแน่
อ
โดยพี่น้องเอ้ย
อ่ะขอบขอบใจเด้อแม่ยัง
อ่า อ่า
ป้ายัง
ทางไหนจับเอาเงินเพิ่น
แม่แม่ป้าอยู่ต่างประเทศก็ได้
แม่ป้าอยู่ต่างประเทศให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
เนาะ
เป็นทุ่มโทมใจให้ลูกให้หลาน
โด
ต่อไปเมื่อหน้าเด้อเอา
ย โดย
ให้เท่าใดให้ได้ขึ้นมาคือเก่า
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
สาธุเนาะ
สาธุ
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ย เก็บไว้บัดนี้เนาะอ่าชื่อหยังแต่ละมื้อบ่ได้ชื่อหยังนักเนาะ
บ่ได้ชื่อหยัง บ่ได้ชื่อหยังมีแต่น้ำมันรถเบิดเท่านั้น
อ่า
บานเบิดชื่อน้ำมันรถ
อ่าเพิ่นจะมาเพิ่นจะให้ภาคให้พี่น้องนี่เนาะ
อ่า บ่ได้ชื่อหยัง
อ่าประตูแล้วว่าอยู่ในห้างน่ะมันก็มีเบิดอยู่แนวกินแนวยาก
แต่กี้ยังว่าชื่อบัตรเติมเงินอันนี้บัตรเติมเงินก็
อื ม
มันยิบเอาเรามาขาย
อืมอืมอืม
มีแต่ชื่อน้ำมันรถเนี่ยเดียว
อืม มันบ่ได้เอามาไว้ขายเนาะ
มัน อืม
อ่านั่นคือไปหันไปนี่แหละเมื่อเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานก็เอาให้ลูกให้หลาน
น้ำมันรถ ชื่อน้ำมันรถ
แบ่ง
มันรถ
ต้มขนมแหละพี่น้องเอ้ย
เท่านั้นแหละอันชื่อแต่ไม่ได้ชื่ออย่างหรอก
อ่า
แม่ให้ลูกหลานน่ะเงินอยู่ลาวน่ะไม่ใช่บ่ได้
อ่าอ่าอ่า เอาเก็บไว้เก็บไว้พี่น้องนี่เนาะ อ่าก็บ่ได้คอยซื้อทางดอกผู้เฒ่า
อืม
แนวกินแนวยากก็อ่าบ่ได้นี่มีแต่บ่เตียงซื้อมาไว้พี่น้อง
ส่วนนักมีแต่ชื่อน้ำมันเท่านั้นแนวเดียว
อ่าซื้อกินน้ำดูกหมดทุกอย่าง
อืม
อืมไม่ได้ชื่ออย่าง
มีในนี่แหละอาหารพี่น้องนี่เนาะ
อืม
อ่าแต่เพิ่นอยากให้เรา เก็บไว้อ่า
ชื่อน้ำมันรถเปิดบัตรเอานั่นนี้ ยาสูบเอานั่นนี้ไม่ได้ชื่อหยังเดี๋ยว
ไปสันพี่น้องเอ้ยมีแต่พาลูกไปเลาะไปเบิ่งก่อนค่ำละ อ่ามันจะไป
เอาเพิ่นสิไปบ่
ไปแล้วบ่แล้วแล้วก็เว้าเรื่องไป
อ่า
อ่า
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
พ่อสิไปเด้อ
ไปเริ่มค่ำแล้วเด้อ
แต่งตัวนะแม่ลูก
ไปเด้อไปเด้อ
บ่ให้ไปรีโล
เปียกเด้
ได้ไปตายหน่อยใจเฉย บิว
พี่พิษคือนั่งรถจักรกันพิษ
น้อยใจได้ให้ก็กัน
นั่งนักมือ
อ่า
เมื่อก็เลยสิหรอ
บิวเอ้ย บิวให้ก่อนเด้อ
พ่อจะเอาเงินให้ก่อนไหมพี่
เงินไปซื้อรถที
เอาบ่เงินน่ะ ชื่อบ่ละทีบนะ จะเอาเงินหรือชื่อละทีบ
อ้าว
เอาละทีบบ่
ดีใจเฮ็ดได้ดีใจเฮ็ดกัน
อย่าลืมคนง่ายว่าเงินรถ
เฮ็ดได้
อ๋อ
ได้อ้ายนะลืมแล้วว่าว่าว่าพอเตียงมาเด้อว่ามาเตียง
จักว่าห้านปิดแล้วจังเนาะปิดแล้วบ้าน
ระวังระวังเอาเงินกับพอเตียงก็ไม่ทิศจะที่เดือกันในบัตรนี้ ฮะ อ๋อ
เอายังลูก เอาทอง เอาทองยาย
เอาพี่เอาเงินเนี่ยเอา
เอาไหมลูกน่ะ
เอาเงินเงิน
ชื่อยารถถีบนะชื่อว่าชื่อนุ่มเจ้าอะลูก
ยักอยู่บ่เงินน่ะ
เอาเงินไปซื้อนมเนาะอืม
นุ่มดีกว่ารถถีบมีอยู
รถถีบมีเลยสิ่
เอาเอาเงิน
อยากได้ตัวสีเขียว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออบ่ได้แต่งเอาบ่ได้แต่งเอาบ่ได้แต่งเอาเลย
ชื่อสีเขียว โอเคโอเค
โอเคแล้วขอบใจก่อนเด้อขอบใจเป็นบ่
งามเลย
นี่
พอเลิกเลิกว่าเป็นบ่อยู่ดีพี่
ขอบใจเด้อ
ใจ
เดี๋ยวขอบใจนมมือนมมืองามๆ
บอกก่อน
จ้า
เงินอันน่ะป้าเฟยเป็นฝากมาให้เด้อ
ป้าเพยเด้อ
สองพันโด
มองล้างลูก
ยขอบใจ อวยพรให้เพิ่นได้อยู่ให้ป้าเฟยอยู่ดีมีแฮง
ลงมือน้ำเดียวบังกล้องแน่
จ้า
เว้าเว้าดูเว้าดู
มองน้ำ
ก็ขอบใจเด้อป้าเฟย
เฮ้ย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
มองล้างลูก
ความเจ็บจะได้
เฮ้ย
ความไข้จะมี
เป็นยังไง
เดี๋ยวกล้องพอเตียงแน่
อ่า เดี๋ยวบังกล้องพี่ อ่าป้าเฟยให้มาสำใด ขอให้ไหลกลับคืน หาป้าเฟย
ตัวคำแล้ว
ร้อยเท่า
ที่เขานึง
เข้า
พันเท่า
เข้า
สาธุเอออ่ะแล้วก็มีแม่ป้า ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึงเพิ่นฝากมาให้แต่ว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งชื่อมาให้แล้วแล้วเพิ่นลบออกพี่น้องเอ้ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้
จุ๊บเรือถีบจ้าเนาะ
อ่าเงินก็เบิดแหละเงินก็ใช้เบิดแหละ เพิ่นส่งมาให้อีหละ ผู้อันน่ะวันเกิดตั้งแต่แต่วันเกิดเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เอาพี่ก่อนพี่ก่อน
มาพี่ก่อนว่าไม่เงินเนี่ยเอา
เอาลูกหลานไป
ขอบใจนมมือเออ อ่าเย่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่
เอ
จับเงินด้วยหาจับเงินพอเตียง
อ่า อ่า
แต่ช่างใบยังลูกใบยังใบยัง
เอา สาธิต
ฮะ
ใบยังลูก
สถิตไปน้ำจ้างไอ้ทิศไป
อันนี้อันนี้เอาเอาให้ว่าไปไปไปเข้าโรงเรียน เด้อ เออใส่เป็นอยู่บ่
ใบยาง
โอ้ใบยังไง
ใบยางไอ้ทิศ
มาพี่ก่อนมาพี่ ถ่ายรูปก่อนเลย
ไปพูดก็ต้องบิวกัน
เอารูปกับน้องเห็นไหม
เอาลูกหลานในเฮีย
อืมโอเค ไปไปนี่ไปขึ้นรถไปนี่ไป อืม
ไปยังลูกไปยัง
ใบยังน่ะใบยังอืมปันกัน
อาเมได้สะ
<laughs> ปันให้แม่นำเลย
เมได้ค่ะ
บ่ให้แม่บ่
ให้แม่ไปไหมลูก
ปันให้แม่ไป
เอาบาทเอา
บ๊ายบายลูก
แพ้มันยังเหลือใบหนึ่งใบนี่เจ้าของบ่ได้ใช่ไหมเอ
น้องบิวได้ใช่บัดนี้
อน้องบิวบ่มี
น้องบิวชื่อถีบได้ค่ะ
บ่เอาก็ได้บ่
เอาบัตรนี่บ่มีบัตร
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอาไปซื้อรถถีบ
อืม น้องบิวเอานี่น้องบิวเอา เอานี่น้องบิวนี่
เอาเราเราอยู่
อาจจะเรื่องแล้วใบใบนั่นเบิ่งค่ะใบพันกับใบนั่นให้
ไอ้ไอ้นี่ เอานี่
เอาไหมลูก
เอาอันนี้จะเอาไปไหนเอาไปไหน
เบิ่งเบิ่ง
ระวังไปเลยจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ใบสีเขียวกับสีม่วงนี่เจ้าจะเอาใบได้ลูก ดึงดึงขึ้นละดึงขึ้นละ เอ้
<laughs>
ยบ่แม่นลูก
แล้วสะบาท
จ้างยังไงดีบาน ใบนี่ได้เป็นใหญ่ลูก
อื
งง
ม
บ่เราอยากให้แม่เราไปจัก
ไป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 
เอาไปให้แม่ไว้แม่เงินน่ะ
บายบายบายไปตู้
ไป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 พาลูกสาวไปเลาะก่อน
มาให้แม่ใช้ทงเงินน่ะ
เจ้าถีบ
ผมมานี่พี่น้องเนาะอ่าผมมีเวลาว่างบ่ได้ไปใช้ได้ตื่นช่วยในมื้อนี้ก็ได้ บ่ได้ออกด้วยมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละไป พาลูกสาวไปเลาะกันไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เออ เอาโอเคเด้อสบายดีเด้อโดยไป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  อ่าไปไป โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง อ่าขับรถพาทั้งอ่าลูกเต้าไปลินไปเที่ยวก่อนเนาะ อ่าได้หยุดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าพาลูกสาวไปลินเนาะไปจะเวียกแต่งานแล้วก็เพิ่นจะไปลินแน่พี่น้องเอ้ยอาจากนั้นก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทั้งพี่เฟย แล้วก็ทั้งมีป้าใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นส่งซื้อมาให้แล้วเพิ่นบ่ลบออกเนาะบ่เตียงบ่ได้จดไว้ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงเพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมี พี่น้องเอ้ยที่ฝากเงินฝากคำมาให้เนาะขอให้อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเด้ออยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนบ๊ายบายพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ